โอ้ มาแล้วฮะนกน้อยนำโชคฮะออกดอกกันแล้วเนี่ย หน้าหนาวนะฮะ ออกดอกกันปีละครั้งฮะนกน้อยนำโชคใบด่างของน้าเล็กนะ ดอกตุมๆออกมาหนึ่งดอกแล้วฮะ ดอกก็เป็นอย่างนี้แหละฮะนะในแต่ละช่อก็จะออกส่วนปลายนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้โหเห็นไหมฮะ ไม้แล้วออกดอกแล้วหน้าหนาวนะ อันนี้เป็นนกน้อยนำโชคใบด่างของน้าเล็กนะ ออกดอกกันแล้วนะดอกแรกฮะเนี่ย เห็นดอกแรกเลยดีใจเลยต้องรีบถ่ายนะ ให้ดูการเปลี่ยนแปลงนะหลายคนอาจจะไม่รู้ว่า มันออกดอกยังไงนะไม่ใช่ออกมาบานเต็มต้นเลยหรือว่าเต็มช่อเลยไม่ใช่ฮะ ก็ค่อยๆทยอยบานนะ ออกเป็น1แล้วต่อไปก็จะแตกเป็น2 2แล้วก็เป็น4นะ4เป็น8เป็น16เป็น32เป็น64อะไรอย่างเงี้ย นะถ้ามันสมบูรณ์ก็ออกเยอะอย่างนั้นนะ ก็คอยดูว่า ช่อนี้จะได้กี่ดอกกัน สวัสดีครับเช้านี้น้าเล็กก็พามาดู ไม้ ในสวนของน้าเล็กออกดอกแล้วฮะนะนั่นก็คือนกน้อยนำโชคใบด่างเห็นไหม ไม้ ดอกสวยๆใบสวยๆแค่ใบก็สวยแล้วฮะนะใบเขาก็จะมีลายหลากสีนะ ออกสีขาวสีเขียวแล้วก็มีสี ออกเหมือนชมพูม่วงๆแซมนะ วันนี้เขาออกดอก นี่ เลี้ยงมาเป็นปีฮะเห็นไหมออกดอกกันช่วงนี้ฮะช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะ มันไม่เหมือนนกน้อยนำโชค ทั่วไปนะ ที่จะออกดอกตลอดทั้งปี นี่ฮะ นี่เริ่มต้นเขาจะเป็นแบบนี้หนึ่งดอก หลังจากนั้นก็จะ แตกออกเป็น2นะ ทวีคูณเรื่อยๆฮะจาก2เป็น4จาก4เป็น8 8เป็น16 16เป็น32อะไรประมาณนั้นนะ ก็จะออกตรงส่วนปลายนะ ก็เลี้ยงให้สมบูรณ์กันเต็มที่ฮะ รอออกดอกคือช่วงหน้าหนาวนี่แหละ นี่ สวยงาม ดอกสีชมพูนะเหมือนนกน้อยเลยนะเกาะอยู่บน ยอด ของไม้นะ ตอนนี้ยังไม่แตกออกเป็นรูปนกนะยังตุมๆเฉยๆนะวันนี้นาเล็กก็ถ่ายมาให้ชมกัน สวยงาม เดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะตอนที่เขาออกดอกเยอะๆนะ ตอนนี้คือดอกแรกนะ มาดีใจกันไว้ก่อนนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นาเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนาเล็กนะครับผม